หลากสีเลย
อ่า ตรงนี้โอ้โหท่านผู้ชมนี่คือ หลากสีครับ
ไป
อืม สวัสดีครับ วันดีดี Channel ครับ วันนี้ผม มีโอกาสได้เดินทางมาที่ คลองสิบห้านะครับ มาหาเพื่อนเก่าแก่ ที่เป็นเพื่อนตั้งแต่สมัยเด็กๆวัยรุ่นไม่ได้เจอกันนานครับ วันนี้มาเจอเจอกันและเพื่อนผมคนนี้ก็จากที่เคยเกเรที่เคย ไม่ตั้งใจเรียนเป็นคนที่ดื้อนะครับ วันนี้ก็ผันตัวเองนะครับมา ทำสวน ต้นไม้ก็คือต้นเฟื่องฟ้า วันนี้ผมจะพาท่านผู้ชมนั้นไปเยี่ยมชมสวนเฟื่องฟ้าของเพื่อนผมไปกันครับ แนะนำตัวนิดนึงครับ ชื่ออะไรเอ่ย
อ่า ชื่อยุทธครับ
อ่าเป็นเจ้าของสวนเนาะ
ครับสวนมณีแดงพันไม้
ของ ชื่อสวนก็คือสวน
มณีแดงพันไม้
มณีแดงพันไม้นะครับ เป็นสวนที่ ตั้งชื่อโดยเพื่อนผมเองนะชอบชื่อนี้นะครับทำไมถึงต้องชื่อมณีแดงครับ
อ๋อคือเป็นคนกลับตัวนะครับ
อ๋อกับตัวกับใจนะครับก็เลยใช้ชื่อมณีแดงในการตั้งชื่อสวนนะครับโอเคเอาเป็นว่าเดี๋ยวเราไปดูบรรยากาศในสวนกันนะครับ ว่าเฟื่องฟ้าเนี่ยมีกี่สายพันธุ์และมีสายพันธุ์ที่หายาก และก็การเพาะเป็นยังไง แปลงสวนเฟื่องฟ้าเป็นยังไง ไปดูกันครับ นี่ครับท่านผู้ชม นี่คือบรรยากาศสวน
แปลงเพาะ
แปลงเพาะนะครับ จะเป็นการใช้โดมเป็นท่อ พี วี ซี นะครับ ในการ ทำเป็นบังแดด
พรางแสง
บังแสงนี่ฮะนี่คือผ้าสแลนนะครับ นี่ครับ นี่คือสวน เฟื่องฟ้าก็ถือว่าเป็นสวนที่ใหญ่ที่สุด ในประเทศไทยก็ว่าได้นะครับ ในคลองสิบห้านะครับเพราะมีหลายสายพันธุ์ใช่ไหมครับ
ครับ
มีทั้งหมดกี่สายพันธุ์นะ
มีเกือบร้อยสายพันธุ์
เกือบร้อยสายพันธุ์ใช่ไหมครับ
แล้วจะมีสายพันธุ์ที่หายาก
อ่าเดี๋ยววันนี้เรา พามาดูแล้ว แต่เราจะพาไปดูสายพันธุ์ที่หายาก
ๆหายาก
อ่าเพราะว่าอาจจะมีทั่วไปแหละเฟื่องฟ้ามันสวยอยู่แล้ว แต่พันธุ์ที่หายากนั้นที่นี่ อาจจะมี อ่า
อาจจะมีที่เดียวก็ได้
ที่เดียวก็ได้นะครับอ่าที่หายากแล้วก็ มีจำหน่ายด้วย แล้วก็ใกล้สูญพันธุ์แล้วใช่ไหมครับ
ครับ
โอเค เดี๋ยวเราไปดูกันครับว่าพันธุ์อะไรบ้างไปกันครับ
อ่าเริ่มจากตัวนี้นะครับฮกหลง
นี่ครับนี่คือพันธุ์อะไรนะฮะ
ฮกหลงดอกสีส้ม
พันธุ์ ฮกหลงดอกสีส้มอ่ามีดอกยังฮะ
ดอกสีส้ม อ่าตอนนี้ดอกมันกำลังเรากำลังจะเอากิ่งมันเราเลยไม่ไหวดอก
อ้าวทำไมมันสีชมพูล่ะครับไม่ใช่สีส้ม
อ่าตัวนี้มันอ่อนอยู่
อ๋อมันอ่อนอยู่ใช่ไหมครับ
อ่ามันเป็นดอก มันเป็นดอกที่ว่ามันจะโรยแล้วไง
อ
ถ้ามันออกืใหม่ๆจะเป็นสีส้ม
ม ใหม่ๆจะเป็นสีส้มนะครับ
อ่านี่นี่นี่
อ่านี่ครับนี่ครับ นี่ครับพันธุ์สีส้มดอกสีส้มจะเป็นอย่างนี้คือพันธุ์หายากใช่ไหมครับ
ครับลาย
ต้นกำเนิดมาจากไหนครับเนี่ย
อ๋อฟิลิปปินส์ครับ
ฟิลิปปินส์
เฟื่องฟ้าต้นกำเนิดจากฟิลิปปินส์
ฟิลิปปินส์นะครับอืมนี่ครับ ถือว่าสวยใบก็สวยเนาะเป็นเหมือนเป็นเหมือน
ครับ เขาจะด่างไม่เหมือนใคร
เหมือน เหมือนเป็นด่างๆนะครับไม่เหมือนใครอันนี้ถือว่าหายากใช่ไหมครับ
ครับหายาก
ครับโอ้นี่ครับ
อ่า
แล้วมีอะไรอีก
แล้วก็จะมีตัว
ไปครับ
อ่าตามตาม มา พันธุ์ที่ว่าส่งต่างประเทศตัวนี้
จะมีพันธุ์ส่งต่างประเทศด้วยใช่ไหมครับ
อ่าตัวนี้จะเป็นพันธุ์สาวิตรี
พันธุ์สาวิตรี
ที่เขาไปนิยมทำบอนไซ
อ๋อนี่ครับท่านผู้ชมนี่คือเคล็ดลับหรือว่าความรู้นะครับ พันธุ์สาวิตรีที่ทำบอนไซนะครับ นี่ครับอันนี้คือพ่อพันธุ์เนาะ
อ่านี่คือ
นี่ถ้าจะเป็นพ่อพันธุ์แม่พันธุ์นะฮะเอาไว้อพอโตปุ๊บเราจะ
พ่อพันธุ์แม่ ตัดแตกตัดกิ่งไปปักชำ
ตัดตัดกิ่งไปปักชำปันทำเป็น เอาไปจำหน่ายแล้วก็ไปไปให้มันเหมือนกับเรียกว่าอะไรนะ
เพิ่มมูลค่า
เพิ่มมูลค่าอ่าบางคนก็ไปทำเป็นบอนไซนะครับนี่ครับนี่คืออ่าโซนของ
ครับ
แม่พันธุ์ของ
สาวิตรี
พันธุ์สาวิตรีนะครับอันนี้ก็หายากเหมือนกันใช่ไหมครับ
ครับตัวนี้ก็ยังพอมีอยู่บ้าง
อ่า อ่าพอมีอยู่บ้างนะครับ
อ่าแต่เราจะเจอ
อ่า
ที่หาย
นี่คือพันธุ์สาวิตรีที่เราดูเมื่อเมื่อเมื่อสักครู่นะครับ
ครับ อายุประมาณเดือนครึ่ง
เดือนครึ่งนะฮะ
ครับ
อันนี้เราก็ตัดตัดตัดกิ่งเนาะตัดชำก็จะไปเป็นให้มันโตขึ้นไปอีกก็คือเราใช้กิ่งในการ
ตัดชำ ครับ ปักชำ
ปักชำเป็นอ่า เป็นเรื่องของการพันธุ์ของมันนะฮะใช้กิ่งในส่วนใหญ่เราไม่ได้เพาะเนื้อเยื่อหรือว่าไม่ได้เพาะเมล็ดเนาะ
ครับ ครับ
อ่าเพราะว่าเฟื่องฟ้านี่จะเป็นการ
ปักชำอย่างเดียว
ปักชำส่วนใหญ่นะฮะนี่ก็คืออ่าแปลงที่ อ่าเริ่มลงแล้วก็พร้อมที่จะนำไปจำหน่าย
ครับ พร้อมที่จะจำหน่าย
เหลือประมาณสิบห้าวัน
สิบห้าวัน
อ่าสิบห้าวันนะครับโอเคเดี๋ยวเราไปดูพันธุ์ หายาก
หายาก
ที่อาจจะมีที่นี่ที่เดียว
อ่าตัวนี้น่าจะมีที่นี่ที่เดียว
เนาะ ไป นี่ครับนี่คือพันธุ์ม่วงมาเลเซีย
ครับ
มันมันหายากยังไงฮะท่าน
เอ่อมันจะสูญพันธุ์นะคนไม่ค่อยสะไม่ค่อยเก็บกันแต่มันเป็นไม้ที่สวย
อ๋อ
ครับ
คือคนไม่ค่อยเก็บกัน
ครับมันคือว่ามันยังมีจำนวนน้อยอยู่ยังไม่ได้ขยายเยอะ
อืม
ครับ
ก็เป็นพันธุ์สีที่
สีเขาจะเข้มมาก
จะเข้มมากคือม่วงเข้มเลย
เข้มมาก
นี่ครับถือว่านี่ที่นี่มีที่เดียวหรือว่า
อ่าน่าจะที่อื่นน่าจะไม่มีนะน่าจะน้อย
มี อ่าการันตีได้ว่าจะไม่มีก็คือตัวนี้ก็เป็นแม่พันธุ์ด้วย
ครับ ครับ
อ๋อนี่ฮะก็คือพันธุ์อะไรนะฮะขออีกทีหนึ่ง
ม่วงมาเลเซีย
ม่วงมาเลเซียโอเคครับนี่คือพันธุ์ที่หายากมีอีกไหมฮะ
มีอีกครับนี้เลยครับ
ไปไป แล้วก็อีกหนึ่งพันธุ์ก็คือพันธุ์
แสงจันทร์
แสงจันทร์ความแตกต่างอยู่ตรงไหนครับ
ใบเขาจะเป็นสีทอง
อ๋อใบจะเป็นสีทองนะฮะ นี่ครับท่านผู้ชม พันธุ์แสงจันทร์นะฮะเป็นเฟื่องฟ้าที่ค่อนข้างจะถือว่าหายากอีกหนึ่งพันนะฮะ
หายากอีกหนึ่งพัน
อ่าอาจจะมีที่นี่ที่เดียวก็เป็นเป็นได้นะครับ นี่ครับพันธุ์แสงจันทร์อันนี้ก็ใช่ใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
นี่ครับท่านผู้ชม โอ้ถือว่ากำลังออกออกดอกสวยนะฮะท่านผู้ชม
ครับ
นี่คือพันธุ์ที่หายากพันธุ์แสงจันทร์นะฮะนี่ผมก็เพิ่งเพิ่งรู้เหมือนกันนะครับ เพราะว่าผมก็ไม่ค่อยได้เล่นเฟื่องฟ้าเท่าไหร่นะครับโอเคนี่คือ สวนเฟื่องฟ้านะครับเดี๋ยวดูบรรยากาศรอบๆนิดนึงนะครับ นี่ครับท่านผู้ชม เป็นสวนอันนี้เป็นพ่อพันธุ์แม่พันธุ์เนาะ
ครับ
ใช่ครับนี่คือพ่อพันธุ์แม่พันธุ์เราก็จะตัดกิ่งที่นี่แล้วก็ไปปักชำเพื่อจะเป็น สายพันธุ์ต่อไปแต่ถ้าเราสนใจนี่เราจะ มีช่องทางไหมครับว่าเราจะติดต่อยังไง
ก็
แล้วก็จะมาดูที่ไหนยังไง
ติดต่อได้ที่ อ่า ศูนย์ ศูนย์เก้าหนึ่ง
อ่าครับ
หกสองห้า
หกสองห้า
เจ็ดสองศูนย์ศูนย์
เจ็ดสองศูนย์ศูนย์นะครับ
หรือจะมาที่ร้านก็คือเข้าคลองสิบห้ามาหลักหลักกิโลเมตรที่หนึ่งอยู่หน้าสวนมณีแดงพันไม้
อ่าจะมีป้ายบอกเนาะ
ครับ
ก็ตามเบอร์โทรแล้วก็มาดูได้มีหลายสายพันธุ์นะฮะมีหลายสายพันธุ์แล้วก็
มาดูได้ สั่งจองได้
มีการสั่งจองได้มีให้คำปรึกษาได้ว่าจะซื้อเยอะซื้อมากซื้อน้อยสามารถปรึกษาได้
ได้ ครับ
ใช่ไหมครับโอเคเดี๋ยว
ไปดูหน้าร้าน
ไปดูหน้าร้านกันนะครับอันนี้ก็คือบริเวณหลังบ้านที่ใช้สำหรับเพาะ ต้นกล้าเพาะ ต้นเฟื่องฟ้าที่จะนำมาจำหน่ายที่หน้าร้านนะครับบริเวณร้าน ค้าที่นำจากหลังบ้านที่เป็นที่แหล่งเพาะชำใช่ไหมครับ แล้วเราก็จะมาจำหน่ายที่ตรงนี้นะครับ นี่ครับนี่คือ เฟื่องฟ้าที่คลองสิบห้านะครับ เฟื่องฟ้าอย่างเดียวสวยครับท่านผู้ชม
หลากสีเลย
อ่าตรงนี้โอ้โหท่านผู้ชมนี่คือ หลากสีครับ
ไอ
อืมเป็น เฟื่องฟ้าที่ หลากสีหลากสายพันธุ์นะครับพันธุ์หายากตรงนี้มีไหมครับ
อ่าตรงนี้ยังไม่มีเพราะพันธุ์หายากต้องสั่ง
ตรงนี้ยังไม่มีอ๋อพันธุ์หายากไม่มีครับเป็น
ต้องสั่งครับ
อันนี้เป็นพันธุ์ธรรมดาเนาะ
ครับ
โอเคครับโอ้นี่ครับนี่ครับท่านผู้ชมเราก็มาถึงหน้าร้านนะครับที่เข้ามาในบริเวณคลองสิบห้านะครับนี่คือป้ายชื่อร้านนะครับนี่ครับ มณีแดงพันไม้จำหน่ายเฟื่องฟ้าตามสั่งโป้ยเซียนแล้วก็เบอร์โทรนะครับนี่ครับนี่คือ สวนที่จำหน่ายนะครับ ที่เป็น ร้านที่ขายในถนนเลียบคลองสิบห้านะครับนี่ครับจะจำหน่าย กันแบบนี้นะครับนี่ครับท่านผู้ชมก็มีเฟื่องฟ้าหลายสายพันธุ์นะครับ โอเคเดี๋ยวผมให้เจ้าของสวนพาไปแล้วกันนะฮะ
อ่า
นี่ครับเจ้าของพามาแล้วครับ
อ่า อ่าอย่างนี้ก็ราคาสิบบาท
อ่านะครับ
สิบบาทนะ
นี่ครับนี่ก็สิบบาทนะครับ
อ่าแล้วก็จะมีตัวนู้นสามสิบบาทนะ
จะมีนู้นสามสิบบาทนะครับทางนู้นสามสิบบาทใช่ไหมครับ
ครับผม
ก็คือมีหลายราคาเนาะ
มีตั้งแต่ราคาสิบบาทไปถึงหลักร้อย
อ่าสิบบาทจนถึงหลักร้อยอยู่ที่ว่าต้นเล็กต้นใหญ่ด้วยเนาะ
ต้นเล็กต้นใหญ่
ครับ
อ่า
ก็มาดูได้นะครับหรือว่าโทรมาสอบถามได้นะครับนี่ก็คือให้ดูคร่าวๆว่าประมาณนี้ครับมีหลายสายพันธุ์มี หลายแบบหลายขนาดนะครับนี่ครับ
เนี่ยให้เขาดูเลยตอนหลังให้
อ่า นี่ครับท่านผู้ชม นี่คือทางเข้าจากคลองสิบห้านะครับตรงเข้ามาก็จะมีป้ายนะครับ
หลักกิโลเมตรที่หนึ่ง
สังเกตป้าย หลักกิโลเมตรที่หนึ่งนะครับสังเกต ป้ายด้วยมณีแดงพันไม้นะครับหรือว่าดูคลิปแล้วก็สามารถโทรมาสอบถามได้นะครับว่าอยู่ตรงไหนถ้ามาไม่ถูกจริงๆนะครับนี่คือรถก็กำลังมาเลือกซื้อต้นไม้นะครับที่คลองสิบห้านะครับนะครับก็จะเป็นแหล่งส่งที่ถือว่าอันดับ ใหญ่ต้นๆเนาะ
ครับ
อันดับต้นๆของ
ประเทศ
เมืองไทยก็ได้ครับว่าเป็นแหล่งซื้อขายต้นไม้ราคาถูกราคาส่งแล้วก็มีทุกสายพันธุ์
ไม้ทุกชนิด
ทุกชนิดจะมีหาจำหน่ายได้ที่นี่นะครับ มาที่นี่ไม่ผิดหวังแน่นอนในเรื่องของต้นไม้แล้วก็เรื่องของ
มาที่เดียวจบหมดเลย
มาที่เดียวจบหรือจะเป็นเฟื่องฟ้าก็มาที่นี่ก็มีให้เราได้เลือกซื้อครบ
มาที่นี่
มีสายพันธุ์อะไรก็ปรึกษา ท่านยุทธได้นะครับเป็นเพื่อนผมเองนะครับ
ครับ โทรติดต่อได้
เป็นผู้เชี่ยวชาญเรื่องของเฟื่องฟ้านะครับก็โทรติดต่อมาได้นะครับ หลังจากที่แต่ก่อนเคยเกเรแต่วันนี้ก็กลับตัวกลับใจแล้วนะครับ มาทำ เฟื่องฟ้าเตรียมตัว เพราะว่ามีนี่ครับนี่ครับนี่นะฮะมีนี่ก็ต้องกลับใจไม่เกเรนะครับ มาทำธุรกิจกับลูกกับครอบครัวนะครับโอเค คลิปนี้นะครับ เราคงฝากไว้แค่นี้นะครับ ในเรื่องของการพามาชมดอกเฟื่องฟ้าที่คลองสิบห้านะครับ ก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ แล้วก็ฝากร้านด้วยแล้วกันนะครับ มาก็ไปซื้อมาหากันได้ครับ โอเคครับ ไปแล้วครับ สวัสดีครับ อ่านะครับนี่ครับรถมาครับท่านผู้ชม
มีสาวๆ